สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Once Horror Maze ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก่อนที่จะเล่นครับ เขาก็ได้บอกวิธีการต่างๆครับ กดปุ่ม E เป็นการปลดล็อกเมาส์ ด้านล่างจะมีคำใบ้ต่างๆนะครับ กด play ได้เลยปึ๊บปึ๊บ ขอดูจุดที่เกิดก่อน โอเคครับ จุดนี้เป็นจุดที่ผมจำได้ง่ายมากๆเลยครับ ค่อนข้างที่จะแม่นยำ มีตัวละครผีเฝ้าอยู่ครับ ห้ามไปชนครับ ทีเดียวจบเลย
โอเค
skill ของตัวละครตัวนี้ เมื่อคุณผู้ชมหันหลังครับ มันจะมาโจมตีเลยเหมือน The Mimic Chapter สี่ เลยครับ ตัวหุ่นกระบอก โฟกัสที่เหนือด้านนี้เลยนะครับ แบบนี้ผู้ชมเล่นเยอะอยู่ครับ ระหว่างเล่นก็ระมัดระวังเรื่องเสียงต่างๆที่รบกวนคุณผู้ชมนะครับ
Okay.
เบี่ยงไปครับยาวๆ ครึ่งทางแล้วครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นแผ่นไม้ที่สลับตำแหน่งกัน พยายามมองจุดโฟกัสครับคุณผู้ชม ไปที่เหนืออย่างเดียวเลยครับ เบี่ยงไปเรื่อยๆ อู้เสียงใกล้มาก น่าจะอยู่แถวจุดเกิดนะครับ จุดเกิดจะมีอยู่ด้วยกันสามตำแหน่งครับ ถ้าคุณผู้ชมโฟกัสเห็นเส้นทางนี้ โอ้โห เกือบ นี่เลยครับ ถ้าคุณผู้ชมเล่นมาเรื่อยๆแล้วเจอโซนนี้ ทางออกอยู่ข้างหน้าเลยครับ จากนั้นก็เบี่ยงขวามา เอ้ย หันหลังมันจะโจมตีครับ ระวังให้จ้องหน้ามันไว้ ตามหนักมาก ฟึบ อุ้ย บางทีจังหวะศัตรูก็บักครับ อยู่ดีก็วิ่งมา ประมวลไม่ทันเนาะ มาเส้นทางนี้ เดี๋ยวผมตรงมาข้างในดีกว่าเว้ย โอเค ถ้าตรงไปด้านซ้ายคือผิดฝั่งนะครับ ไปตามทางเลยครับ โอเค ถูกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ เส้นทางนี้ครับ เป็นเส้นทางที่เข้ามาในช่วงแรกครับ เป็นทางยาวๆเลย โอ้โห ตัวละครมาดักหน้ามาวาร์ปตรงนี้ ตาแดงน่ากลัวมาก เดี๋ยวไปเล่นกับเขานะครับ เผลอปุ๊บนี่วิ่งมาเลย อุ้ย ยิ่งกว่า The Flash เนาะ จ้องไว้ครับ อีกโค้งเดียว ใกล้ถึงแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยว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 ผมวิ่งกลับทางเดิมหรือเปล่าแย่แล้ว เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ก่อนนะครับ สงสัยผิดทาง ช่วยด้วย ผีหลอกของจริงครับ กลับทางเดิมก่อน เย้ย เขาวงกตนี้เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วเหรอครับสำหรับตัวผม โอเค เจอทางออกแล้ว ลุยกันต่อครับโซนสอง สามารถกอคลิปดูได้เลยนะครับ ผมอาจจะวิ่งเกินไปนิดนึง จูบไปเลยครับ ทีเดียวไม่ตาย แต่อย่าโดนซ้ำนะครับ เลือดฟื้นฟูไม่ทัน ผ่านแยกนี้เลี้ยวเข้าไปเลยครับ ถ้าเจอไฟแบบนี้ อ๋อไม่ใช่อีกไฟหนึ่งโอ้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ มาจูกันหน่อยปึ๊บ ไม่ต้องกดชิปวิ่งครับ มันวิ่งให้ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวตามทางเลยครับ แล้วเบี่ยงซ้ายไปต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ถูกแล้วต้องเบี่ยงซ้ายไปเมื่อกี้ มันจะอยู่มุมมุมแมปครับ ตรงนี้เป็นทิศเหนือเหมือนเดิม โอเคครับ ใช่ ชัวร์แน่นอน เบี่ยงขวามาแล้วก็ไปยูเทิร์นเลยนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายครับ ด้านหน้ามีโคมไฟ เรียบร้อยครับ เจอทางออกแล้ว puzzle ครับ นำเลขมาบวกกัน ยืนเฉยๆ สี่บวกสามบวกเก้า เป็น สิบหก นะครับ แล้วก็กดได้เลยครับ สิบหก ฟึบ เปิดประตูเลย ลุยกันต่อครับ โซนสาม ทิศเหนืออย่างเดียวเลยครับ ตรงนี้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมอย่าหลงนะครับ เพราะว่า ในโซนเนี้ยแมปไกลอยู่ครับผม ทางซ้ายครับ พูดถึงก็หลงเลย <laughs> ลงไปเรื่อยๆครับ เอ๊ะ รอบนี้ไม่มีผีมาเหรอ มันหายไปไหน ปกติมันจะตามหนักมากนะครับ มีเสียงฟ้าผ่าด้วย อ๋อ พูดถึงก็มาเลย ของจริง มา ใกล้ชิดกันหน่อย <laughs> ความเร็วเท่ากันครับ ไม่ต้องกลัว นี่ครับ วิ่งถอยหลังได้เลย มีเสียงเหมือนเป็นเลื่อยเนาะ ตามมาตามมา คือตัวละครตัวนี้ไม่มี hitbox ครับ ถ้าเป็น hitbox ผมก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน อ๋อ สิ้นสุดเขตแล้ว เจอแป๊บเดียวเองเนาะ ตัวละครนี้ก็บั๊กเหมือนเดิมครับ ถ้าชนจะจะพลาดไหม ไม่กล้าชน เดี๋ยวลองชนดูก่อน ปุ๊บ โอ้ ไม่เห็นเป็นไรเลย อืม ไปดีกว่า เดี๋ยวพลาดครับ ต้องไปเล่นจุดเริ่มต้นใหม่ ถ้าเปอร์เซ็นต์ไม่ดีครับ แต่ถ้าเกม save ก็จะมาเกิดในด่าน chapter นี้เลยครับ ในโซนสาม ผมมองว่าถ้าวิ่งไปทางอื่นนะหลงแน่นอน รึบ เลี้ยวซ้าย โอเคครับถึงทางออกแล้วจำตัวละครตัวนั้นติดบั๊กได้ กดไปเลยครับตามเส้น puzzle ที่คุ้นเคยเนาะ หลายๆเกมใช้กันเรียบร้อยครับ ในที่สุดคุณผู้ชมก็หนีออกมาจากเขาวงกตแห่งนี้ได้แล้วนะครับ แสดงว่าเป็นสถานที่ที่น่ากลัวอยู่ครับเพราะว่าใน cutscene ตำรวจจอดรถซะใกล้เลย ผมวิ่งมาหาคุณตำรวจแล้ว คุณตำรวจช่วยผมด้วยครับ ยินดีด้วยนะที่หนีออกมาได้เรียบร้อยครับ The End ครับผม เนื้อเรื่องก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะหนีออกมาจากเขาวงกตนี้ได้ครับ หากคุณผู้ชมกดที่กากบาทนะครับตัวละครจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยครับผมจะเล่นวนลูปอยู่แบบนี้เลยครับอันนี้เป็นแบบแรกนะครับแนวเขาวงกตจริงๆที่ผมมาลองเล่นตอนที่ผมเล่นครั้งแรกมันก็หัวร้อนนะครับเพราะว่าจะต้องหาทางออกจริงๆแล้วก็เส้นทางยาวไกลมากๆเลย ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม Once Horror Maze ครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ